ยกอาคาร
ถ้าเออถ้ามันเล่นได้เหนื่อยเลย ใช่จะให้มันพาไปเรื่อยๆเพราะว่ามันวัดไม่ได้นะ
ก็สายเข้ามาเรื่อย
ก็มันปล่อย นั่นมันกินอยู่นั่นนะนั่นนะจมแล้วนะ
วัดจบแล้ว
วัดอะไรอ่ะนี่มันมันพาย้อนมาวัด วัดซ้ำนี่ อืม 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 นั่นน่ะจมแล้วนะ
จมแล้ว
จมแล้ว โอ้ ไม่นางได้เดี๋ยวผมตกอยู่ไฟดิ เอาแล้ว ไม่อยู่ เออผมจะผลัดตรงนี้วันนาน ไปตกนกดีกว่าจะปุ๋ยโดนนก ตรงนี้ประตูผิดสวง
เออเดี๋ยวก็มาดีตัดผมไม่ได้ตัด
เออ
เดี๋ยวก็จะตัดผม
เนี่ย โอ้โอ้ลืมไปว่ามีมวดนี่ <laughs> มันยาวอ่ะอืม
ตัดเลยเดี๋ยวก่อน
ประตูพิศวงโทษ
โอ้ยจะมาไปบัตร
เออไปป่าทอโทษนะจี้
ไปเลยไปเลยจ้ะ
อะไร พอเข้ามาตกปลามันเดี๋ยวกุ้งไปต้มเสียแล้วไอ้เก๋ ปลาเลยอ่ะ ปลาซะหรือปลามอง แล่คล้ายๆปลามงเท่าวะ อะไรนาด ปลาอะไรนาด สาเออ สากใหญ่อะนาด ไหนอะ ไปดูสากนาดกัน สากใหญ่อะนาด ปลาสากเอาสวิงพี่ เดี๋ยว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 พี่เอาสวิงก่อนเดี๋ยวนาดเดี๋ยว ขาดแล้วเหรอ พามานี่นาด
ยกอาคาร
ถ้าเออให้มันเล่นให้เหนื่อยเลย ให้เล่นให้เหนื่อยเลย อู้ลืมเลยโอ้สากใหญ่ ต้องเล่นให้เหนื่อยเลย ไม่ถึงนี่นะ
โอเค
เรียบร้อย <laughs> โอ้ใช้ได้เว้ย
โอ้ดีมันติดตาเบ็ด
เออ
ขาดนานแล้วเนี่ย ไม่ไหน
เออเออมันติดนิดเดียว
มันติดตาเบ็ด
สากใหญ่ของนาดครับนี่
เนื้อขาด
สากใหญ่ โอ้ย รอดอีกแล้วนะ เออ สาก
ไอโลเลย
ไซโลไซโลแล้วนี่
ดีมันติดตาเบ็ด
อืม สี่โมงสิบแปดแล้วครับ <coughs> ยังไม่เจอปลาเลย อะไรเก๋ คอน ไม่รู้เว้ย วัดอู้ ปลาอะไรนี่ ดึงทุ่นจมไปเลยครับผม นั่งปิดกล้องอยู่ดุงทุ่นจมไปเลยครับเอาลุด ปลาคังไฟ เอ้ยคังไฟเดี๋ยวใหญ่เหรอ ลุด เก๋ว่ะเหรอ ไอ้เก๋ไอ้เก๋ ไอ้เก๋ว่ะเหรอเลยปลาคังไฟเดี๋ยวใหญ่เหรอ หลุดเฉยครับเบ็ดมันเล็กนะครับเบ็ดเบอร์สามมันกินไปแต่แม่ ป่าไปแล้ว
ปลาสากขึ้นดีมากตรงหินนะคือตูมตูมตูม
มันไล่ลูกปลาเล็กโคนอยู่ไหม
มันเอาดำตื้นไปตีนะ
อืม เออนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละอย่าดึงมาแรงเดี๋ยวจิกคอง มันเป็นหิน
ปล่อยให้มันตกตรงนั้นเลย
อืมอย่าพากลับมาเดี๋ยวมันคล้อง
เดี๋ยวสาย เดี๋ยวสายไว้ให้มันตกตรงนั้น
มันผิดตำแหน่งแล้วนี่นะนี่มันอยู่ตรงที่ฟองขึ้นตรงนี้ นี่เราผิดตำแหน่งแล้วเนี่ย ตัวเล็ก
ปลาถั่ว ตัวนู้นตัวใหญ่ตูมตูมตูม
อืม น้ำลงแล้วไอ้คืนนี้นั่นนะมุ่นลงนะ น้ำหันลงเนี่ยกินพี่แล้วน่าเห็นไหมพี่วัดไม่ได้นี่ มาเอ้ย นอกจากมันดึงให้ตึงอย่างเดียวหรอก
ให้มันพาไปเลยเนี่ย
ใช่ต้องให้มันพาไปเลยสายมันจะได้มีจังหวะวัด ทำไมงั้นเนี่ย
มันคลายก่อนแล้วมันไม่พา
ใช่เนี่ยเนี่ยกินอยู่เนี่ยอมอยู่เนี่ยแต่วัดไม่ได้ไง
ให้มันพาไปเรื่อยๆไหมนั่น
ใช่จะให้มันพาไปเรื่อยๆเพราะว่ามันวัดไม่ได้นะ
ก็กอสายเข้ามาเรื่อย
ก็มันปล่อย มันกินอยู่นั่นนะนั่นนะจมแล้วนะ
วัดจบแล้ววัด
วัดอะไรอ่ะนี่มันมันพาย้อนมาวัด วัดซ้ำนี่ อืม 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 เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยนะทำไมงั้นไม่ได้นะ เอ้ยหลุด ไม่ใช่ขี้ตัง
หลุดขาด
ขาดไม่ใช่ขี้ตัง
ขาด นะ
กระพงแดง ปล่อยปลาหมดแล้ววันนี้
ขาดสายขาด
ขาด กระพงแดงว่ะ ตัวใหญ่ด้วยโอ้ดูมันดินั่นน่ะจมแล้วนะ
จมแล้ว
จมแล้ว โอ้ อะไร โอ้ อะไร ไอ้เก๋ช่วยมันที อะไรของมัน อ่าหินมันพลิก หินมันพลิก โอ้ไม่ได้จอดเด่นแล้วนะ หินมันพลิก เออ อืม อืมขี้ตังหนังสือครับ เป็นขี้ตังหนังสือนะครับเรียบร้อยครับผมมาแล้วครับ ตัวแรกเราวันนี้เป็นขี้ตังหนังสือนะครับ นี่ครับขี้ตังหนังสือครับ ต้องลองใช้ดึงเปิดได้แล้ว
โอ้ ได้ทุกมาเปิดไฟที่
อืม โอ้ข้างปานตัวโอ้ย <laughs> ข้างปานตัวใหญ่ครับ โอ้ ข้างปานใช้สวยเลยครับ ข้างไฟตัวใหญ่ได้บ้าง ครับนั่นนะ ข้างปานครับนี่ไซส์สวยเลยครับข้างปานไซส์สวยครับคราวนี้ ผิดดวง
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน
ข้างปานครับ โอ้ ขี้ตังหนังสือครับ อืมเรียบร้อยครับผม ขี้ตัง ขี้ตังหนังสือ <laughs> ขี้ตังหนังสือ สามตัวครับผม วัน ก่อน วัดวืดหมดครับขาดบ้างหลุดบ้างวันนี้ได้มาสามตัวนะครับมีขี้ตังหนังสือครับมีข้างปานใหญ่ครับ แล้วก็ขี้ตังหนังสืออีกตัวครับผมนี่ครับ สามตัวนะครับ กลับแล้วครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ